โค้ดนี้มีที่พี่บอมโค้ดเดียวนะครับ สวัสดีวัยรุ่นเมากาวทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel เนาะวันนี้อยู่เกม Free Fire นะครับวันนี้พี่บอมก็มีโค้ดมาแจกอีกเช่นเคยนะครับ แต่เป็นโค้ดอะไรเดี๋ยวทุกคนรอฟังนะฮะ แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมใหม่หรือเปล่า ก็วันนี้ยังไม่อัพอะไรมามากนะครับ แต่น่าจะอัพตอน สิบเอ็ดโมงหรือว่าเที่ยงนะครับ แต่ตอนนี้พี่บอมขอทำการสรุปหรือว่าแจกไอเทมหรือว่าแจกเพชรกันก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกันก่อนเลยนะครับ ใครที่บอกว่าไม่แชร์ในหน้าเฟซตัวเองก็อดเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้พี่บอมคลิปนี้พี่บอมแจกห้าคนนะครับ ตอนนี้คือแจกห้าคนสุ่มจากคลิปที่แล้วก็คือคลิป เอ็กซ์ เอ็ม แปด เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตอนนี้คือพี่บอมคิดละนะครับ เห็นละว่ามีคนทำถูกกติกาอยู่นะครับ ก็มีสิทธิ์ได้เยอะนะครับ แต่วันนี้คือเอาเพชรมาแจกก่อนละกันสำหรับคลิปนี้นะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะ ก็ให้โค้ดกันก่อนนะกันนะครับสำหรับคนที่รอโค้ดนะฮะ นี่เลยนะครับ ห้า ยู ยู นะฮะ เจ็ดหก ซี เอ นะครับสำหรับคนแรกเท่านั้นนะครับที่ใส่ทันนะฮะ จะได้เป็นกล่องนะครับ กล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่มของนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนนะครับ ใครที่ใส่ทันก็รับไปนะ มันจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เป็นกล่องสุ่มแบบนี้หรือเปล่า อ่า แบบนี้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 นะครับ อ่า กล่องสุ่มของแบบนี้นะครับ จะมีเสื้อมีชุดนะครับ แล้วก็เป็นบัตรตั๋วไดมอนด์แบบนี้เลยนะฮะ ดวงดีก็ได้ชุดไปเลยนะครับ อ่า ชุดบุรุษปริศนานะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรหรือเปล่านะครับ ตามนี้เลยนะครับ เป็นกล่องเนาะ โอเคนะครับ มาเดี๋ยวเราไปสุ่มเว็บเติมเว็บเติมกันเลยนะครับ เดี๋ยวพี่วอมจะทำการลากเว็บเติมมานะฮะทุกคนนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะฮะ พี่วอมทำการเอาจากคลิปนี้นะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ทุกคนดูตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขยายนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นเนาะ แล้วก็ทำการสุ่มกันดีกว่านะครับ โอเค ตามนี้เนาะ น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ ได้เห็นชื่อกันละ จึ๊ก ผมอยากได้ หนึ่งพัน เพชร ที่อยากมีชุดที่เท่เหมือนคนอื่น อ่ะ อันนี้ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าอยากได้ หนึ่งพัน แต่พี่บอมแจกทั้งหมด สิบ คนนะครับ ก็ก๊อป ยู ไอ ดี ไปนะครับ ก็ไว้ก่อนนะฮะ แบบนี้ผมก็ไปอีกหน้าหนึ่งแน่นอนนะครับ หน้าเติมเกมนะครับ นี่ ใครที่แบบมีสิทธิ์ได้ก็คือรอดูชื่อตัวเองเลยละกันนะครับ ผมก๊อปมาเลยนะ ผมไม่ได้เอา ยู ไอ ดี ตัวเองนะครับ ไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งนั้นนะฮะ เจ บี นะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะ ก็จะมี ไอ ดี เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้า ไอ ที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ สาม ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ชื่อตามนี้นะครับผมอ่าคนแรกนะครับรับไปเลยนะครับ หกสิบกว่าเพชรนะฮะไม่ถึงร้อยนะครับแต่พี่บอมแจกเยอะไงก็คือหลายคนก็ต้องเฉลี่ยกันนะครับแล้วก็แบ่งปันกันนะครับตื่นเช้ามาได้ นะฮะแสดงว่าไม่เกี่ยวกับแจกเพชรนะฮะ ต่อไปครับเมนแรก ผมอยากได้ หนึ่งพัน เราไม่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี อ่ะเนี่ยแสดงว่าคนไม่ค่อยชอบฟังนะครับอ่าไม่ค่อยชอบฟัง นี่ผมอยากได้ เอฟ แปด โอเคครับไม่มีเฟซนะฮะนี่ครับนี่ไงอยากได้ หนึ่งพัน รางวัลเดียว อ่าตอนนี้ไม่เป็นไรเนาะเอารางวัลใหญ่ไปก่อนเออรางวัลทยอยทยอยไปก่อนแล้วกันนะครับนี่คนที่สี่ของเรานะฮะทำตามกติกานะครับบางคนที่ผมสุ่มไปอ่ะก็คือแบบเขาไม่ทำตามกติกาก็โดนไปนะครับอ่าโดนแบบนี้แหละนะครับก็คือไม่ผ่านนะครับทำทำไม่ผ่านหรือว่าไม่ฟังนะครับอ่ะก็อดไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะ คลิกเข้าไปครับ ชื่อตามนี้นะครับ เอส พี วาย เฮ้ยคุณชื่อคุ้นๆนะครับเหมือนเคยได้บ่อยอยู่นะ โอเค สุ่มไปอีกหนึ่งคนนะครับ วันนี้เราให้ไปก่อนห้าคนนะครับเดี๋ยวน่าจะตอนเย็นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าผมจะมา stream ใน YouTube หรือเปล่านะครับแต่ตอนเช้าเนี่ยพี่บอม stream อยู่ใน Facebook นะทุกคนก็มารับชมหรือว่ามาดูได้นะครับอ่านะมา คนที่ ห้าคนสุดท้ายนะครับใครจะเป็นผู้โชคดี เช้าๆแบบนี้นะครับ จึ๊กอยากได้ หนึ่งพัน เพชร ยู ไอ ดี โอเค ที่ผมอยากได้โอ้ Facebook ผมอยากได้เพชรเพราะไม่เคยเติมครับผมมา ไปครับ ใครได้มาคอมเมนต์หน่อยนะห้าคนนี่คือแบบโชคดีมากนะครับตอนเช้าแบบนี้นะครับ ก็คือใครยังไม่แชร์ อย่ารีบเอ้ยรีบไปแชร์เลยนะครับบอกเลยนะผมบอกตรงๆนะครับใครไม่แชร์รีบไปแชร์นะครับไม่แชร์จะเสียใจนะครับบอกเลย เออจะเสียใจมากนี่ครับ เอ็ม จี ก็มาโอ้โหมี เอ็ม จี เป็น เอฟ ซี ขอบคุณมากนะครับ เอ้ยดีใจมากเลยนะเนี่ยเติมให้ เอ็ม จี นะครับเนี่ย เรียบร้อยครับคนสุดท้าย เอ็ม จี รับไปนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมผมนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับแหมเราก็ได้กันไปนะครับก็ เกือบเกือบทุกคนนะฮะห้าคนเลยนะครับก็รับกันไปนะครับสำหรับ เอ็ม จี แล้วก็คนที่เหลือนะครับลองอีกคนไหม ว่าใครจะได้ พี่บอมโอเคครับ หมดครับผมตามนี้นะครับทุกคนนะฮะก็นี่แหละครับการที่เราให้เราก็ดีใจนะครับที่คนที่ได้เนาะ คนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเนาะก็ต้องรอกันติดนึงนะฮะยังไงก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับยังไงก็ได้นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบใจและไม่ชอบใจอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับสำหรับพี่บอมก็เต็มใจที่จะให้เนาะทุกคนก็ รับกันไปนะครับสำหรับเพชรสำหรับอะไรนะฮะแล้วก็วันนี้กิจกรรมตรงนี้นะครับก็ยังมีอยู่นะครับก็ให้เราไปหาเนาะ ให้ทุกคนไปหานะครับ อยู่ตรงไหนใช่ไหมตอนนี้เน็ตหมุนแล้วนะครับไม่เป็นไรนะฮะก็เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนเนาะโอเคนะครับ กำลังหมุนหมุนอยู่ตอนนี้หมุนหมุนละนะฮะ โอเค โอเควันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะมองยากใช่ไหมทุกคนก็สังเกตจุดที่มันเด่นที่สุดนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนทุกคนก็สังเกตดูดีๆนะครับว่าเฮ้ยมันคล้ายๆโลงตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็ตรงนี้แหละครับผมสภานะฮะตรงสภาเลยนะไม่อยากพูดเลยนะครับตรงนี้ครับผมนะฮะก็นี่เลยนะครับประมาณนี้แหละนะครับทุกคนก็ดิ่งลงมาเลยนะครับแล้วก็มาหาที่เมาส์สีเหลืองๆพี่บอมชี้ไว้นี่แหละนะครับก็มาหารับรองว่าได้แน่นอนนะครับตรงนี้นะโอเคครับตรงสภานั่นแหละนะอืมนั่นแหละตามนั้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบใจและไม่ชอบใจอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่ได้เพชรไปขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะฮะตื่นเช้ามาเฮ้ยเพชรผมเข้าได้ไงอะไรอย่างนี้นะครับก็แสดงความดีใจด้วยละกันนะครับมาบอกพี่บอมหน่อยนะนี่คือเพชรจากพี่บอมน้ำใจจากพี่บอมนะครับสำหรับคนที่ติดตามมานะฮะสำหรับใครที่แบบผมยังไม่เคยได้เลยพี่สักวันเดี๋ยวน้องก็ได้นะครับเพราะว่าผมทำการสุ่มให้นะฮะไม่ได้แจกทุกคนนะต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวตอนเย็นอีกห้าคนรอแน่นอนได้แน่นอนนะครับรับรองว่าไม่ซ้ำแน่นอนพี่บอมจดชื่อไว้หมดแล้วนะครับไม่ซ้ำแน่นอนนะครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบใจและไม่ชอบใจอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์สำคัญมากอย่าลืมกดติดตามนะครับก็เป้าหมายต่อไปก็ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น หนึ่งแสน อะไรก็ว่าไปนะฮะก็ขอให้ทุกคนช่วยและติดตามพี่บอม Channel กันต่อไปนะครับขอบคุณมากทุกคนเลยนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับผม